วันนี้นะจะมาสอนวิธีการกายภาพนะครับสำหรับคนที่ชอบปวดคอบ่าไหล่ง่ายๆที่บ้านนะครับง่ายที่สุดนะ มี3ท่านะครับเนาะทุกคนจำไว้ก้ม เอียงกอดเอาใหม่นะก้มเอียงกอดท่าแรกนะครับก้มครับเอาศีรษะก้มลงมาครับและจากนั้นเอามือเนี่ยประสานกันที่ท้ายทอย และทำไงก็ได้ให้ข้อศอกสองข้างเนี่ยชิดกันมากที่สุดครับแบบนี้ ปึ๊บก้มอย่างนี้และนับ1ถึง15 1 2 3ถึง15นี่คือ1ครั้งนะครับทำแบบนี้นะครับ5ครั้งเช้า5ครั้งเย็น5ครั้งอันนี้คือท่าก้มครับต่อไปครับท่าเอียงเอียงยังไงนะครับเอาหัวเนี่ยครับเอียงมาด้านนี้ และตามองด้านบนนะและเอามือจับแบบนี้ครับ จับแบบนี้แล้วก็กดลงมาปึ๊บและ ตามองด้านบนอันนี้คือเอียงนะครับแล้วก็สลับกันนับ1ถึง15วินาทีเช่นเดียวกันจากนั้นหมุนศีรษะอีกข้างหนึ่งครับแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งจับแบบนี้แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นับ1ถึง15เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เรียกว่า1เซตนะครับทำ5เซตนะครับ5เซตเช้า5เซตเย็นหลังจากที่ทำท่าก้มมาแล้วเอียงแล้วท่าสุดท้ายครับคือท่ากอดนะครับท่ากอดนี่ไม่ยากครับนึกสภาพว่าเรากอดตุ๊กตาตัวใหญ่ครับกอดหมีหรือกอดอะไรก็ได้กอดใหญ่ๆครับกอดแบบกอดแน่นๆเลยกอดฟืดนะครับแบบนี้ กอดอย่างนี้แล้วมือเราเนี่ยจะรู้สึกว่าพอกอดแน่นเนี่ยจะไปสัมผัสสะบักตรงนี้ครับ สะบักของเราตรงกระดูกสะบักตรงนี้นะครับพอมือจับสะบักแบบนี้ปุ๊บดึงมาข้างหน้าครับดึงปุ๊บ นะครับและ ดึงตึงแบบนี้นะครับค้างไว้15วินาทีทำแบบนี้ครับ5ครั้งเช้า5ครั้งเย็นนะครับแบบนี้ทั้ง3ท่านะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยอาการปวดที่คอบ่าไหล่ทุเลาลงไปได้นะครับแต่อย่ากระนั้นเลยนะครับอาการปวดคอบ่าไหล่เนี่ยที่เจอบ่อยๆคือออฟฟิศซินโดรมกับไมเกรนเรื้อรังครับบางทีคุณรักษาออฟฟิศซินโดรมไปแล้วรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยแต่ยังไม่หายเนี่ยอย่าลืมว่าอาจจะเป็นไมเกรนเรื้อรังได้ ไมเกรนเรื้อรังเนี่ยนะครับมักจะเป็นโรคที่มีอาการปวดศีรษะปวดตุบๆนะครับขมับหน้าผากเบ้าตาสันจมูกบางคนปวดท้ายทอยและคอบ่าไหล่ได้ที่ใดที่หนึ่งหรือหลายที่ร่วมกันก็ได้ครับถ้าคุณรักษาออฟฟิศซินโดรมแล้วไม่ดีขึ้นอย่าลืมดูเรื่องไมเกรนด้วยเพราะไมเกรนระยะหลังๆมันปวดคอบ่าไหล่ได้และทำให้เกิดผังผืดที่คอบ่าไหล่จนกระทั่งสุดท้ายแม้กระทั่งคุณรักษาไมเกรนแล้วมันก็จะดีขึ้นช้าเพราะมันเป็นผังผืดครับถ้าคุณอยากมั่นใจเป็นไมเกรนจริงหรือเปล่า ดูสิ่งกระตุ้นด้วยครับถ้ามีสิ่งกระตุ้นคล้ายๆคนไมเกรนทั่วไปมันก็จะใช่ไมเกรนแน่เช่นมีอาการปวดมากขึ้นเมื่ออากาศร้อนหรือหนาวไปหรือว่าผู้หญิงช่วงเมนมาอาการก็เป็นเยอะขึ้นได้หรือบางคนนะครับได้กลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนก็จะมีอาการปวดคอบ่าไหล่เยอะขึ้นได้